ถ้าจะให้พูดถึง Scooter รุ่นฮิตนะครับ พูดถึงเรื่องของความพรีเมียมเนี่ย มันต้องรุ่นนี้อย่างแน่นอนครับ Vespa และครั้งนี้นะครับ ผมก็อยู่กับ Vespa S125 iGet ปี 2024 ครับ
และผมนะครับอยู่กับเจ้า Vespa Sprint S150 iGet ABS นะครับปี 2024 นะครับผม
แล้วเราจะมารีวิวนะครับ Vespa 2 คันนี้ด้วยกันว่ามันจะตอบโจทย์กับคนยุคใหม่มากแค่ไหน มันจะมีไลฟ์สไตล์การขับขี่ที่โอเคกับเราหรือไม่ไปตามชมครับ
มาเริ่มต้นด้วยคันที่ผมขี่กันก่อนดีกว่าครับนั่นคือคันนี้นะครับ Sprint นะครับต้องบอกกันเลยว่าโดดเด่นมากสีสันที่ดูสะดุดตาอันนี้ผมชอบมากการเป็นเวสป้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความเป็นสปอร์ตผสมความเป็นเอกลักษณ์ในความเป็นเวสป้าอยู่ในตัวด้วยการเก็บเรื่องของสีลวดลายนะครับแล้วก็เรื่องของเส้นสายให้รถมีความคมแล้วก็ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นอันนี้ผมชอบมากๆด้วยมิติตัวรถเฟรมที่ให้มานะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีแล้วก็ลงตัวอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนั่นคือเรื่องของท้ายด้านหน้านะครับที่มีความตัดกับตัวรถและยังมีปากแตรนะครับที่เป็นสีส้มนะครับผมที่ทำให้รถอ่ะยิ่งดูเด่นเข้าไปอีกมันดูตัดกันได้อย่างลงตัวและของพี่โจ้ครับเห็นเป็นสีเขียวนี้ใช้ได้เลยนะครับ
สำหรับรุ่นน้องอย่างเจ้า S125 iGet 2024 คันนี้ก็ถือว่ามีการดีไซน์ที่ไม่แพ้รุ่นพี่เลยทีเดียวนะครับด้วยวัสดุการออกแบบทั้งตัวเฟรมที่เป็นตัวถังตัวเหล็กเนาะแล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์ที่มีความสะท้อนถึงความเป็นดั้งเดิมของรถเวสป้าในยุคก่อนๆทั้งตัวไฟหน้าหกเหลี่ยมตัวขอบที่ทำเป็นชุดสีดำทั้งหมดดังด้านข้างทั้งตัวฟุตบอร์ดแล้วก็ตัวแข้งเครื่องตัวท่ออะไรพวกนี้และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับความพรีเมียมด้วยตัวเพจโลโก้ของ Vespa นะครับที่บังลมด้านหน้าเขาจะมีเพจมาให้ตัวเรือนไมล์ที่เป็น Duo Display เหมือนกับรุ่นพี่นะแล้วก็ตัวถังด้านข้างและนอกจากนี้นะครับมิติตัวรถเนี่ยก็ยังถือว่าออกแบบมาคล้ายกับรุ่นพี่แต่แตกต่างกันตัวที่ body ที่ขนาดต่างกันนิดหน่อย
ใช่โดยที่ body ของทั้ง2รุ่นนี้นะครับอาจจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆโดยที่150คันนี้นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและยาวกว่านิดนึงในส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยาวกว่านิดนึงและใหญ่กว่านิดนึงพวกผมทั้งสองคนครับได้มีโอกาสได้ลองสลับขี่กันทั้ง2รุ่นแล้วมิติของตัวรถนะครับถ้าภาพรวมอะครับไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะ
ใช่ ใช่
อาจจะต่างกันที่ความสูงแล้วก็ท่านั่งการขับขี่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าตัว150กับตัว 125ครับด้วยความที่มี
ใช่ 125 ใช่
body ที่เล็กกว่านิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมากถ้าใครที่ชอบรถที่ดูแน่นๆใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใช่
150อันนี้ตอบโจทย์แต่ใครที่ชอบแบบความเล็กกระทัดรัดน่ารักน่ารักหรือเล็กขี่ง่ายโอเคมาที่
125
125 นะครับผม
เขาเรียกว่าใครอยากเข้าแก๊งเป็นชาวเวสปิตี้นะในพิกัดเริ่มต้น 125 นะแต่ถ้าอยากบวกกับ feeling ความสปอร์ตไปด้วย บวกกับ handling การขับขี่ที่ดูแบบมันเร้าใจขึ้นไปอีกระดับก็มองตัว 150 ไว้ก็ดี
แต่ว่ารูปลักษณ์ดีไซน์ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับตัว
ใช่
150 ผมมองว่ามีความคม
อืม
สปอร์ตแต่ 125 มีความเป็นออกมนมนนนวลอันนี้ดูสวยงามแตกต่างกันแล้วแต่สไตล์คนชอบและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง
อ่า
Vespa นะครับนั่นก็คือโช้คหน้านะครับที่เป็นแขนเดี่ยวนะครับผมเป็น2ทิศทางนะครับโช้คหน้าที่เป็นแขนเดี่ยวน้อยน้อยมากที่จะได้เห็นในรถในคลาสเล็กๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็โช้คหลังที่เป็นโช้คหลังเดี่ยวเหมือนกันสามารถปรับได้นะครับ
อืม
ช่วงล่างคันนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีแล้วก็เรื่องของเบรกคัน 150 นี้นะครับจะมีระบบ ABS ที่อยู่ทางด้านหน้ามาให้เท่านั้นนะครับผมก็อีกส่วนหนึ่งทั้ง2รุ่นนี้นะครับมีความแตกต่างกันแต่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือเรื่องของเก๊ะที่อยู่ทางด้านหน้าตัว
ABS
150 นะครับจะเป็นช่องเก๊ะขนาดใหญ่นะครับที่มีมาให้แล้วก็มีช่องใส่มือถือขนาดพอสมควรมีช่องชาร์จ USB Type A ให้แต่ว่าตัว 125 นะครับจะเป็นช่องที่ไม่สามารถเปิดปิดได้
ใช่ แต่จะมีช่องเล็กๆมาใส่แก้วไวน์ครับผม
ใส่แก้วไวน์นะเอกลักษณ์สุดๆเลย
อ๋อผมล้อเล่นครับ
และอย่างหนึ่งคือเรื่องของลายล้อลายล้อคือสวยมากแยกเป็นสัดส่วนได้อย่างดีมีการเก็บรายละเอียดเรื่องของก้านความเป็นเหลี่ยมเป็นสันได้อย่างชัดเจนแล้วก็เรื่องของสีตัวล้อที่เป็นสีดำอันนี้ดูดุดันแล้วก็ดูมีความพรีเมียมในตัวของมันเอง
อืม รวมถึงขนาดล้อและยางก็ไม่ต่างกันมากก็ต่างกันแค่เบอร์เดียว อันนั้นจะเป็นล้อ 12 ครับสำหรับ 125 เนี่ยน่าจะเป็น 11 หลัง 10 นิ้ว และพิเศษสำหรับตัว 125 เขายังออกแบบให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยสปริงตัวโช้คด้านหน้าเนี่ยใส่มาเป็นสีแดง รวมถึงตัวลายกราฟิกที่ทางค่ายได้ออกแบบมาใหม่นะครับ ต่างจากตัว gen เก่าก็คือตัวลายกราฟิกด้านข้างบริเวณตัวถังเนี่ยดูมีความคุมโทนนะตัดกับสีดำขาวแดงนะดูพรีเมียมสมกับเป็นรถเวสป้าแน่นอนเวสป้าคือเวสป้ามันคือรถระดับพรีเมียมนะที่คุณขี่บอกเลยว่ามันไม่เขินแน่นอนนะ
พื้นฐานเครื่องยนต์ของ2คันนี้นะครับจะแตกต่างกันโดย Sprint 150 นะครับจะมีพื้นฐานเครื่องยนต์ที่ 150 cc นะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วยังเป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ขับเคลื่อนด้วยสายพาน CVT นะครับที่บอกเลยพละกำลังถือว่าโอเคใช้งานได้อย่างคล่องตัวแล้วก็อัตราเร่งก็ดีพอสมควรนะครับผมไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับผมแล้วตัว
ครับ
125 ครับ
ส่วนเจ้า 125 i-Get คันนี้ก็เป็นเครื่อง i-Get เหมือนกันเนาะเป็นสูบเดียว 124.5 cc ก็มีกำลังแรงม้าที่ 10 ต้นๆ กับแรงบิดที่ 10.3 นะถือว่าไม่น่าเกลียด แล้วก็เวลาขี่เราไม่ต้องโชว์ว่ารถเราแรงอ่ะนะแค่ดูภายนอกเราก็กินขาดแล้วนะเพราะดีไซน์มันรถอิตาลีอยู่แล้วอ่ะเนาะมันดูมีระดับมันดูมีความพรีเมียมมันดูมีราคานะพร้อมกับระบบช่วงล่างอะไรให้มาก็ถือว่ามันสมกับเป็นรถอิตาลีเป็นความเป็นเวสป้าเนาะเอาล่ะมาถึง
ใช่ครับ
feeling เครื่องยนต์เนาะเวลาขับขี่เร่งแซงมันให้ความคล่องตัว มันเหมาะกับ Urban City ขี่ในเมืองขี่ เท่ๆหล่อๆมันเป็นรถที่พอดูภาพลักษณ์แล้วว่าถ้าให้มองเพศนะไม่แบ่งเพศด้วยมีความเป็นแฟชั่นผสมเข้าไปอีกผู้หญิงขี่ก็เข้าผู้ชายขี่ก็ดูดี
ทางเวสป้าครับทำออกมาได้ตอบโจทย์คนไทยอย่างนี้ดีกว่า ในความเป็นเวสป้านะครับไม่ได้เน้นเรื่องของพละกำลังแต่เน้นในเรื่องของความเป็นสไตล์มีสไตล์เฉพาะตัว
ใช่ น่า
ที่บ่งบอกถึงความเป็นเวสป้าได้อย่างแท้จริงขี่ไปไหนทุกคนก็มองว่าอ่ะเวสป้านี่หว่า
ถึงจะขี่ซิ่งๆนะขี่ดูแว้นๆลุคเราจะดูแบบเด็กจิโก้จิโก้ขี่เวสป้าไงก็คือเวสปิตี้ใช่ไหม
ขี่ ใช่ครับผมถือว่าโอเคตอบโจทย์วัยรุ่นไทยคนไทยแล้วก็คนที่มีสไตล์ ใช่ครับ
สำหรับในเรื่องของสีและราคาจำหน่ายของ Vespa Sprint นะครับมี 3 รุ่นถึง 9 สีด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย Vespa Sprint S150 iGet ABS มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันครับได้แก่ Blue Atletico นะครับอยู่ที่ราคา 141,900 บาทสี White Innocenza นะครับราคา 141,900 บาทเช่นเดียวกันแล้วก็ Black Convito Matt Series นะครับจะอยู่ที่ราคา 142,900 บาทส่วนรุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น Vespa Sprint 150 iGet ABS 2024 นะก็จะมี 3 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Yellow Curioso Grey Materia แล้วก็ White Innocenza นะครับโดยเปิดราคาเท่ากันนะครับที่ 138,900 บาทนะครับและรุ่น Vespa Sprint 125 iGet ABS 2024 ก็มี 3 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Green Tenace Grey Materia แล้วก็ White Innocenza นะครับโดยเปิดราคาที่ 121,400 บาทต่อมาก็จะเป็นรุ่นที่ผมรีวิวนะครับกับ Vespa S125 iGet 2024 มีจำหน่ายด้วยกัน 4 สีนะครับได้แก่ Green Tenace Yellow Curioso Grey Materia แล้วก็ White Innocenza นะครับโดยเปิดราคาที่ 105,900 บาทนะครับ
สองรุ่นนี้มีราคาที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแล้วก็เอื้อมถึงในราคาแบบไหนบ้างนะครับผมสไตล์ของตัวรถจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะครับผมอันนี้อยากให้เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนแล้วก็ราคาตรงไหนที่เพื่อนๆโอเคนะครับผมอันนี้อยากให้ไปลองศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับตรงนี้ดูนะครับผม
ครับผมสำหรับรถ2คันนี้ในพิกัดราคาไม่เกิน 150,000นะครับตัว150ก็ประมาณ 140,000ตัวนี้ก็ประมาณแสนต้นๆสำหรับในงบ 100,000 ต้นๆไม่เกิน 150,000 สองรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ขับขี่ใช้งานนะทั้ง ตัวพิกัดเครื่องยนต์ที่เพียงพอต่อการขับขี่ในทาง Urban City นะรวมไปถึงที่สำคัญเลยสไตล์การขับขี่นะที่เข้ากับความเป็นแฟชั่นเข้ากับลุคเข้ากับยุคสมัยตอบโจทย์เลยทั้ง 2 รุ่นนี้ ใครอยากจะลองรถในพิกัดเริ่มต้นก็อยากให้ลอง S125 รุ่นนี้ หรือว่าใครจะอยากไปทางสปอร์ตก็ดูตัว 150 ไว้นะครับชอบไม่ชอบไปลองก่อนที่ศูนย์บริการเวสป้าทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือตัวแทนจำหน่าย
ถ้าคนชอบเวสป้าเรื่องของราคาจะเป็นเรื่องที่รองลงมาจากเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์มันคือความสวยงามที่คุ้มค่าที่เราจะยอมจ่ายมันเพื่อที่จะได้รถในแบบที่เราชอบที่เป็นสไตล์เราที่เป็นตัวของเราเองนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับพวกผมนะครับต้องขอฝากรีวิวแล้วก็การทดสอบของทาง Vespa ไว้ด้วยนะครับและครั้งต่อไปนะครับเราจะมีรถรุ่นไหนนะครับจากทาง Vespa นะครับมารีวิวมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Superbike Thailand ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็พี่โจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ